สบายดีเฮ็ดจังอยู่
หมดแล้วแล้ว
สี่บ่ ตัวเดินเบิดแล้วบ่
โธ่เฮ็ดไปสิไดนี่คือได้แท้
เฮ็ดให้เท่าที่เดียว
ทานที่เด็ก ทานที่เด็ก
โธ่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  มีแต่เงินทั้งนั้นเด้อ
มันเดือสี่อันบ่สี่อันอยู่เทิงบ่
มีแต่ใบสองพัน
สี่อันเทิงหยังสี่อันเทิงก็หนีบเลยนี่
ดีว่าหนึ่งสองสามสี่
โธ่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 
สองอันตัวสองนี่นี่ มึงบ่ทันหนีบตัวสองเอาแก้ตัวนี้ไปใส่ตัวนั้น ตัวเทิงนี่ใส่สิบจังหวะมันจะคู โอ้
โอ้
ตัวนี้นี่
ย เกี่ยงานกันเนี่ยไหมวะ
โอ้
เปิดบ่
มาบังสร้างเพิ่นเฮ็ด
สาม
โอ้มืออาชีพแล้วนี่เฮ็ดขายบ่ เฮ็ดขายบ่อ้าย ให้เบาเมืองป่าเด้ออันนี้เด้อเสือดำเนี่ย
นับไปนับมาบ่ครบ
เฮ้ยน่าเจ๋งนะ
ต้นนี้บ่
ติติ เอาเงี่ยงมาเนี่ย
ต้นนี้บ่งาม ต้นนี้ซะ ติด
เอ้าเหลือสองไว้บ่
เรียบบ่ แต้ม
ตัวเหลือบ่เหลืออยู่บ่
เฮ็ด
บ่เหลือแล้ว
เฮ็ดต้นเนาะกะเกียมงานบุญประจำปี
สองแสนได้บ่
บ่เหลือแล้วนี่ไปนี่ไปซื่อๆผู้ติดยังบ่ทันได้ติด
โอ้ยเบิ่งนะกูเสกเบิ่งนะ
มันมันบีบบ่เข้ามันบ่เคยเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาเป็นตาเมื่อยแท้
ห้า สิบแปด
ตั้งอกตั้งใจใส่ปานนั้นเว้ย ว่ายิ้มเนี่ยก็ได้ดอกเด้นะบุญนะเบี้ยวใส่มันก็บ่ได้ที่บุญน่ะที่จักหน่อย อ่าใครสนใจเนาะ อยากให้ ผู้ว่าเมืองป่าไปเฮ็ดต้นให้ก็ติดต่อมาได้เด้อแต่คอมเมนต์ดังเนี่ย เพิ่นสิไปเฮ็ดให้ฮอดบ้านฮอดเทือน ฮอดที่เด้อ เป็นใบพันกีบเนาะ
ไอ้เจ
อันนี้
ช่วงนี้ซ้ายคือผูก
มีแต่ใบใบพันกีบ ใบข้วยบอกง่ายๆก็ดี
เนี่ยนะ
ทั้งนั้นเฮ็ดใบสองพัน
ใบพันให้กัน
เบิดอ่ะใบสองพันเบิดอ่ะ
เบิดนะ
ไอ้บ่าวเมืองป่าอีพ่อเอิ้นดอก
โอ้ยไปสิหนี
อย่าเทียมอย่าเทียมอย่าเทียมเฮ็ดให้แล้วก่อน
เฮ็ดให้มันแล้วก่อนไหน
ไม่
หนีไปมันแล้ว
สิเทียมเลยเว้ย อืมเหลืออันเดียวหนึ่ง หนีบคันบ่อยู่ก็สองหนีบเด้อ เอ้า เพราะว่าไปเอาเงินนี่ว่าเมืองป่าพ่ออยากถิ่มเลย
โอ้
ไปเอา
นี่ยังไงนั่นนี่
<laughs>
เนื้อสองไป
จะได้ทั้งด้วย
เอ้ย ต้องพอเลย
พ่อก็สร้างซ้ำนั้นได้ละ ได้แล้ว
ต้องพอเลย
อ๋อเหลือ
หนีบสิจ้อมมัน
เออเน็บใส่จอม เน็บหันหน้าเข้ากันหันก้นใส่กัน เอาขึ้นเอาป้ายขึ้นเออเออนั่นก็ได้เออ เน็บสองฝั่งเด้อ
เอามาให้พ่อไปเลย
มุน
บ่มันดอก
พอแล้วบัดแกนแกนยาว
นิ่มนิ่ม
โอ้ลูกไว้เป็นยังเด้อบัดนี้เฮ็ดคือบ่ได้ยินแน่
ยังบ่พอ
ไปเอาตัวใหม่นะมาตัวเงินตัวมันบอกตัวมันบอกผม รักมันบ่พอ
มันใช้เงินเลย
รักนี่นะรักมันมีขาดมันเกินขาดมันกีด
หวายตัดตัวหนึ่งใส่ตัวหนึ่งเลย
เออ
สิบสาม สิบสามต้นบ่นี่
สาม หก
สิบสามต้นแต่ว่า
ตัดตัวหนึ่ง
ฮะพอแล้วเนาะ
สองสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดนี่สองตัว อืม
สองต้นได้เงินยังกองเฟๆอยู่
มาโอ้
เอามาเบิ่งเงินเอามาเบิ่ง
มา
เงินมาเบิ่งเงินมาโซ่
สิบเอ็ด สิบเอ็ดตัว
เอาไว้ห้าพัน ไว้สองพัน อันนี้ไว้ใบควาย เนาะใบควาย นี่ก็ไว้สองพัน ไว้ห้าพัน
ปันกัน
มันว่าสิพัน โอ้ บายบายที่ไหนเฮ็ดเวียกก่อน
นี่ก็ตึบหนึ่ง
บ่วันนี้ผม
มาแพงแน่มาแพงแน่
มีแต่ผมเขาบ่มีใจเหรอ
นี่ละโทรหาไหม
ในตัวเนาะ
มาแพงแน่มาแพงแน่
มีแต่ผมเนาะเขาบ่มีใจกันเนาะ
อยู่
หมู่อะไรไปเราเปิดเลย สงสัยเมา สงสัยเมา
แบบแรกก็โทรให้ติเปะเฮา
อู้เสียตานไปทางนก
สิบ่เอื้อเด้อบ่มื้อแดงเนี่ย
ทางบ้านเลยนะเก่งกับบ่ได้ไทยว่าท่าน
ตัดผมออกนี่เย็นเย็นเนี่ย
มันสิบ่ปั่นขาปั่นแข็งตุ้งยังตุ้งยังอยู่บ่ เออเออ เอาไปเตี้ยนี่นับ
ถ่ายรูปโลดบ่แรงนี่นอนขาซีดังงางเด้อด้านนำบ่แรง
นับจะได้ก็บ่ครบ
บ่เก็บ ตีนผาแล้วบ่แรง
ใส่ถุยแล้ว
จังซี่แหละ ไปเก็บไปข้าวบ่ได้ถือไปนับหมดแล้ว
เอาย่างงัดไว้บ่
ของไปงานงานต้องแรงก็สิดีด งานต้องแรงก็สิดีด
จ้าแต่อย่างนั้นก็ได้เฟืองยิ่งใช่
เตรียมตัวด้วยแล้ว
ใส่ใส่สุดๆ
อืม นี่เดือนี่เงินเดือนนี่
นะ บ่เหลือมาใส่พี่ฝั่งนี้คือเก่า
ครบชุด แก้ปัญหานี่ตัวนี้ก็ครบชุด